หนึ่งสองสาม
2 3แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับ vivo V60 Lite นะครับซึ่งผมและน้องติ๊กเนี่ยได้รับหน้าที่ให้มาแกะกล่องแทนพี่ตั้มนะครับผมคือลุงนนท์เองนะครับและนี่คือ
น้องติ๊กครับ
โอเคครับสำหรับ vivo V60 Lite เนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ตรงไหน
คืออย่างแรกนะครับ vivo V60 Lite นะครับ เป็นรุ่นราคาประมาณงบหมื่นต้นๆนะครับ ที่ทำออกมาเพื่อเอาใจคนที่ต้องการ vivo ตัวซีรีส์ V ในราคาที่จับต้องได้
เรียกว่า vivo V ในราคาที่ย่อมเยาที่สุด
ใช่
ฟีเจอร์ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับ vivo ที่เป็นตัว V60 โดยมาตรฐานของมันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแกะออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นยังไงแล้วก็ตัวสเปคของเขาเนี่ยจะออกมาประมาณไหน
ใช่ครับผม อาจจะเริ่มแกะกันไปเลยนะฟืบ
ดีไซน์หน้าตาตัวกล่องเนี่ยก็ยังคงเป็น vivo ในตระกูล V นะครับที่จริง vivo เนี่ยดีไซน์ทรงประมาณนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับและรุ่นที่เราได้มาเนี่ยก็เป็น RAM 8 ROM 256 GB นะครับแล้วก็สีที่เราได้มาเป็นสีชมพูที่วงเล็บว่า Pink นะครับแต่ว่าถ้าตามข้อมูลเท่าที่ผมพอทราบเนี่ยเหมือนชื่อสีจะใช้คำว่า Pop Pink ก่อนจะแกะกล่องกันครับ vivo เนี่ยจะมีตัวสติ๊กเกอร์ลายน้ำที่ติดปิดไว้แบบนี้นะครับมันต้องออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับยังไม่ถูกกรีดหรือว่ายังไม่ถูกแกะสมมติว่าเราใช้ถ้าเราใช้วิธีการแกะนะ โอเคถ้าปิดกลับเข้าไปครับหน้าตาของซีลมันจะเปลี่ยนไป
คนใช้ vivo ก็ควรรู้นะเรื่องนี้ เวลาจะซื้อ vivo มือสองหรือว่าหาซื้อ vivo ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ลองสังเกตตรงจุดนี้ดีๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
มาแล้วนะครับ ตัวเครื่อง
รอบนี้มาแบบไม่โบ๊ะบะไม่โบ๊ะบะมีความแบบว่าเรียบๆมีความมินิมอลสีมันเข้าถึงง่ายอ่ะหวานมินิมอลมินิมอลโอเคครับเดี๋ยวเราวางไว้ก่อน
หวานเข้าถึงง่าย มาดูในกล่องกันบ้างดีกว่า ในกล่องมีอะไรให้บ้างในกล่องนะครับ
กล่องครับผม ครับแน่นอนครับมีเคสมาให้นะครับรอบนี้เนี่ยมาเป็นเคสใสนะครับผมแล้วก็แน่นอนใบต่างๆรับประกันให้มานะครับซึ่งการรับประกันของ vivo เนี่ยไม่ธรรมดาเสมอ
ที่สุดในรุ่นแล้วกัน
ใช่ใช่
ตัวหัวชาร์จเนี่ยครับ ให้กำลังวัตต์มา 90 วัตต์เลยของ vivo ก็คือชาร์จได้เต็มที่เลย ส่วนสายชาร์จก็ให้มาตามหัวชาร์จนะครับ ให้มาเป็นหัว A to C นะครับ อ๋อ แล้วก็ในกล่องก็ยังมีเข็มจิ้มซิมนะครับ จะแอบอยู่ข้างล่างตรงนี้
ใช่ซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับโอเคนี่คือภาพรวมของอุปกรณ์ในกล่องนะครับจาก vivo V60 Lite นะครับก็เคยมีตัวเครื่องมีบัตรรับประกันมีหัวชาร์จมีสายชาร์จมีเคสแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมให้นะครับพอพูดเข็มจิ้มซิมแล้วลองเลยดีกว่า
ลองจิ้มดูดีกว่าว่ามีรองรับ SD card หรือเปล่า เป็นดู
ซิม1ซิม2 Dual Slot นะครับไม่สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้ระหว่างที่รอ setup เครื่องครับเดี๋ยวเรื่องของดีไซน์ภายนอกเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่อีกเล็กน้อยเมื่อเทียบกับตัว V50 Lite ครับก็คือรอบนี้เนี่ยมันบางลงกว่าเดิมอีก
ครับผม
คือตอน V50 Lite เนี่ยมันเป็นแบต 6,500 ที่มันก็บางมากแล้วครับ 7.79 มิลลิเมตรรอบนี้เนี่ยเหลือ 7.69 ในรุ่นที่เป็นสีชมพูแบบนี้แล้วถ้าเป็นรุ่นที่เป็นสีฟ้ากับสีดำเหลือ 7.59บางลงไปอีกแบตยังคงเดิมนะ
โอ้ บางลงไปอีก
6,500 เท่าเดิมมีความสวยงามความบางใกล้เคียงกับ
ตัวรุ่นพี่นะครับ
รุ่นพี่เขาอย่างมากนะครับอย่างมากเมื่อกี้จากที่เห็นนะยังคงเป็น Funtouch OS อยู่นะครับยังไม่ได้กระโดดเป็น Origin ที่กำลังตามมาซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าตัว X Series ที่เปิดตัวมาก่อนหน้าแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้อัปเดตไปเหมือนกันแต่เท่าที่ดูซอฟต์แวร์เนี่ยน่าจะมีความใกล้เคียงกันกับตัว V60
ครับผม
ธรรมดานะครับแล้วก็ที่เห็นนี่คือโหลื่นลื่นจัดเลยนะแล้วก็สี wallpaper เนี่ยตามสไตล์ vivo เลยครับทำสีให้ล้อกับตัวเครื่อง สวยมากรอบนี้แล้วก็มาที่ฝั่งของด้านหน้าจอนะครับสเปคหน้าจอของตัวนี้เนี่ย 6.77 นิ้วครับ ก็เป็นขนาดหน้าจอเดียวกับ
อืม
V50 Lite แล้วก็ใกล้เคียงกับตัวของ
ครับ
vivo V60 ครับ แต่ว่าจุดต่างของมันเลยก็คือถ้าเทียบกับ
อืม
V60 นะ คือมันจะเป็นจอแบนครับ
ตัวหนึ่งจะเป็นจอแบนส่วนตัวหนึ่งจะเป็นจอโค้งสี่ด้าน
Cross Curve Display
ขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ชอบแบบจอแบนไปเลยไม่ต้องการให้จอโค้งเพราะหนึ่งฟิล์มหาติดง่ายสองคือแบบเวลาจับเนี่ยโอกาสลั่นมันน้อยมาก
ใช่ ใช่ ก็อันนี้ใครที่เล็ง V Series ไว้แล้วรู้สึกว่าติดอยู่แค่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องของหน้าจอที่มันโค้งนิดนึงมาที่ตัว V60 Lite ได้ครับ เพราะว่าเป็นจอตรงเรียบร้อยนะครับไม่โค้งแล้ว แล้วก็ดู feeling ความลื่นการทัชต่างๆ
หน้าจอ 6.77 นิ้ว AMOLED refresh rate 120 Hz
แน่นอนครับผม
ความสว่างสูงสุดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ความสว่างสูงสุดนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อัปเกรดจากเดิมครับ ก็คือเดิมเนี่ยมันจะสูงสุดที่ประมาณ
อ่า
1,800 nit ตอนนี้เนี่ยโดดมาที่
อืม
3,000 nit เลย
โหสว่างมาก
ใช่สว่างมากก็เรียกว่าเข้ายุคเข้าสมัย แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยตัว refresh rate นะครับก็สามารถที่จะปรับได้สูงสุดก็คือ 120 Hz นะครับแล้วก็ตามสไตล์ vivo เนี่ยก็จะมีตัวช่วยในการปรับปรุงภาพเวลาที่เราใช้ในการดู YouTube หรือว่าดู Netflix
ก็มี AI มาช่วยด้วยในเรื่องนี้นะครับ
ครับผมทีนี้มาดูกันที่ About Phone
มาพร้อม Funtouch OS 15 นะครับอาจจะได้
15 นะครับ
Android 15 ก่อนแต่ในอนาคตเนี้ยคุณได้อัพ Android 16 แน่นอน คุณไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ครับ ยังไงก็ได้อัพอยู่แล้ว แล้วก็น่าจะอยู่ใน list รุ่นที่จะได้อัพเป็น Origin OS ในอนาคตอยู่แล้วด้วย ที่จะมาพร้อมกับ Android 16 และรอบนี้ครับ ได้รับการอัปเกรดชิปมาเป็น Dimensity 7360 Turbo ครับ ก็คือการเล่นเกมเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่มันจะดีขึ้นมากๆ แล้วก็ตัว RAM เนี่ยรุ่นที่เราได้มาจะเป็น RAM 8 ความจุ 256 GB นะครับ แล้วก็สามารถขยาย
ครับผม
RAM ได้
เพิ่มอีก 8 นะครับ ก็เป็นแรมจริง8 กิกแล้วก็แรมเสมือนอีก8 กิกนะครับ รวมเป็น 16 กิก
อีกเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวนี้นะฮะก็คือเรื่องของเสียงและการสั่นนะครับ เพราะว่าเขาได้ลำโพงคู่แบบ 400% มา
อืม
นี่เวลาเรากดไปสุดปุ๊บนะมันจะมีคำว่า
นะลอง
400% เด้งขึ้นมา
test เสียงสักอันไหม
เสียงเรียกเข้า อันนี้จะเป็นเสียงแบบ 100% นะ 100%
100%
อันนี้อีกทีหนึ่งเป็น 400% สูงสุดแล้ว
โอ้ ดังขึ้น จากที่ลองฟังมาเนาะก็รู้สึกว่าตัว 400% เนี่ยทำให้เสียงมันดังขึ้นจริงๆนะ แต่เหมือนเขาจะ boost ในด้านของพวกเสียงกลางกับเสียงแหลม ซึ่งแหลมเนี่ยชัดมากเลยตอน 400% เนี่ยเสียงแหลมจะดังแบบกังวานมากเลย
ใช่ ก็คือเน้น boost เรื่องของความดังไปเลย แต่เรื่องของรายละเอียดหรือว่ามิติเนี่ยก็อาจจะ
อ่า
drop ลงนิดนึงเมื่อไปถึง 400% ใช่แต่ว่ามันคือเป็นก๊อกเผื่อไว้ครับ
ใช่
เผื่อว่าคุณจำเป็นต้องใช้จริงๆก็มีรอไว้ให้
ครับผม การสั่นดีครับ แต่ไม่ได้แบบว่าเกินราคานะ มันเป็นการสั่นของ rate ราคาประมาณนี้แหละ มันจะมีความแบบไม่ได้หนึบมาก แต่มันก็จะมีความสั่นที่แรงอยู่
ใช่ใช่แล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่เราอยากรู้นะครับ คือเรื่องของการล็อกหน้าจอว่าตัวสแกนนิ้วเนี่ยจะอยู่
สูงหรือต่ำขนาดไหนอยู่ต่ำมากนะ
ใช่ต่ำแบบ มันเหมือนต่ำกว่าเดิมอีกปะเราดูนะมันชนตัวแถบนำทางข้างล่างแล้วอะ
มันชนข้างล่าง ใช่
อยากให้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ทีนี้มาที่เรื่องของตัวกล้องครับ ซึ่งถ้าเราเทียบกับ vivo V60 เนี่ยเขาจะตัดตัว tele ออก
อืม
ก็จะเหลือแค่ตัวกล้องหลักแล้วก็ตัวกล้อง Ultra Wide ครับ โดยที่เซ็นเซอร์กล้องหลักเนี่ยจะเป็น IMX 882 ที่ 50 ล้านครับ ส่วนกล้องหน้าจะเป็น
ใช่
32 ล้านตามเดิมนะครับ
อ่า
แล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะไม่ auto focus แต่เดี๋ยวเราลองดูดีกว่า
อืม
ไม่แน่อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นก็ได้
เดี๋ยว
มาแล้วกับหน้า ซอฟต์แวร์กล้องที่เป็นสไตล์ vivo สุดๆ
อืม
ถ้าเทียบกับตัว V60 เนี่ยสิ่งที่ขาดไปเลยอย่างที่บอกครับก็คือเลนส์ tele มันจะไม่มีระยะ 3x เด้งขึ้นมาให้ มันก็จะเหลือแค่ 0.6 1x แล้วก็
0.6 1
2x ครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่เราเห็นตรงนี้คือ
เป็นตัวโหมดลูกเล่นของ vivo นะครับ มันจะเป็นตัวเห่มือนกับฟิลเตอร์สีนั่นเอง
ใช ความน่าสนใจก็คือเขาให้มาทั้ง 2 แบบเลยครับ คือแบบที่เป็น vivo ดั้งเดิมเหมือนที่มี X 200 ก็คือเป็นตัว
อ่า
texture เป็นตัว Vivid แล้วก็เป็นตัวธรรมชาติของ vivo
Natural นะ
natural เป็นอันเดียวกับที่ได้มาแบบที่รุ่นที่มี ZEISS ได้นะแต่ว่าอีกอันนึงที่มีมาให้คือโหมดฟิล์ม
อืม มีฟรีมาให้
แบบ NC CC แล้วก็
VB
VB ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน X 200 FE แล้วก็
อืม
vivo V60 ซึ่งความเจ๋งคือผมใช้ vivo X 200 อยู่ จนถึงตอนนี้อัปเดตมาไม่รู้กี่รอบแล้วก็ยังไม่ได้ ส่วนในฝั่งของงานวิดีโอครับผม
อ่า วิดีโอแล้วก็
มีกันสั่นให้ แล้วก็เรื่องน่าตื่นเต้น
อ่า
4K 30 แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้
ทำ
แล้วก็ได้ยันกล้องหน้าเลย
อืม อืมกล้องหน้าได้เป็น 4K 30 แล้วด้วย
ส่วนกล้องหน้า 32 ล้านแน่นอนครับว่าแม้ว่าเขาจะขึ้นหน้าโฟกัสมา แต่เขาไม่ auto focus นะครับ เราลองถ่ายไปทีละเลนส์ไหม
อ่ะลองทีละเลนส์ดีกว่า
เริ่มจากเลนส์หลักก่อนเลย มี 2x ด้วย 0.6 ก็ไม่แย่ เดี๋ยวก่อนจะไปดูรูปกันนะฮะผมขอแวะพาทัวร์หมวดบุคคลนิดนึง ก็คือหมวด portrait ของเราเนี่ย เจอของดี AI 4 Season หรือว่า AI 4 ฤดู
โอ
มาอยู่ในรุ่นนี้ด้วย
้
เท่ากับรุ่นพี่เป๊ะ
อ่ะ น่าสนใจ
โห ในราคานี้
น่าสนใจมาก
ได้ครบทุกฟีเจอร์ที่ควรจะได้ ซึ่ง X 200 ไม่มี <laughs> X 200 X 200 Pro ยังไม่มี โอ้โห
ทำใจครับคนใช้อีก200เนาะ
โอเค ไปดูรูปกันนิดนึงนะครับ จากที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ โอเคครับ อันนี้คือตัวเลนส์หลักของเขา
เลนส์หลักคุณภาพก็คือถ่ายคนสวยนะ แล้วก็เรื่องการทำ skin tone เนี่ย ผมรู้สึกว่ารอบเนี้ย vivo ไม่ได้ทำ skin tone ที่มันดูแบบผิวแบบขาวเวอร์ เวอร์วังขนาดนั้น เมื่อกี้เหมือนมันเปลี่ยนไปนิดนึงนะพี่หนุ่ม
เอาเหรอ เหมือนมัน gen ต่อใช่ไหม
ใช่
ซึ่งก็เป็นปกติของ vivo นะครับ vivo เนี่ยเวลาถ่ายรูปมาเสร็จแล้ว จะยังไม่ได้สมบูรณ์แบบทันที
อ่า
ต้องรอให้เขาแบบ gen รูปต่อนิดนึง ซึ่งมันก็ต้องใช้พลังงานเครื่อง แล้วก็บางรูปเนี่ยต้องใช้อินเทอร์เน็ตช่วย
อ่า
ในการ gen รูปที่ดีสุดออกมาให้นะครับ
แต่รูปที่ออกมานี้พอแบบลองซูมดูนะ detail เนี่ยคือภาพคมคมยิบยิบเลยนะ
ใช่
เก็บพวกใบหน้าเนี่ยลายหนวดเนี่ยคือเก็บคมมาก
ใช่ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถึงมันจะคมนะ มันยังมีการแบบเกลี่ยผิวให้นิดนึง
นิดนึงนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเป็น
นิดนึง
feel ที่แบบแปลกเพราะปกติ vivo เนี่ยโดยเฉพาะ V series จะมีความเน้นความเนียนของผิว
อืม ครับผม
มากกว่าการเก็บความคม
อ่า
แต่รอบนี้มา feel คมมาก่อน
คมมาก่อน
แล้วก็ค่อยเอาเนียนมาเสริมนิดนึงก็เป็น feel ที่แปลกเหมือนกันอันนี้คือระยะ
ใช่
2x นะครับก็คือ crop จากเลนส์หลักเข้าไปคุณดูดิ crop จากเลนส์หลักไม่ยังคมกว่านี้เลย
โอ้
ด้วยความที่เลนส์หลักมันก็คือ 50เนอะแล้วก็เป็นเลนส์ชิ้นเลนส์ที่ดีมากๆชิ้นหนึ่งที่ vivo เลือกใช้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น
อืม
ultra wide เฮ้ยเอาจริงๆมันไม่แย่นะ
มันกว้างนะ
มันไม่แย่นะหนึ่งคือมันกว้างครับสองคือถ้ามันมีแสงพอแบบนี้ตอนนี้มันเป็นแสงสตูดิโอเนี่ย
นะ
มันก็พอที่จะดูแล้วโอเคนะครับด้วยซอฟต์แวร์
ใช่
vivo ด้วยแหละซอฟต์แวร์ vivo เนี่ยจะมีความเก่งในเรื่องของการจัดการภาพเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าซูมดูหน่อยก็จะเริ่มเห็นว่ารายละเอียดมันหายไวนิดนึงถ้ารวมซูมดูหน่อยแล้วก็ส่วนที่มันมืดๆเนี่ย
แต่ถ้า อ่ะ
noise ก็จะขึ้นเร็วนิดนึงครับแต่ว่าผมคิดว่ามันจะขึ้นเร็วกว่านี้
อืม
ตอนเห็นว่ามัน8ล้านเนี่ยผมคิดว่ามันจะแย่กว่านี้อันนี้มันพอใช้ได้เลยก็เดี๋ยวลองดูในรีวิวเต็มแล้วกันว่าจะออกมาประมาณไหนสุดท้ายอันนี้ก็จะเข้าสู่กลุ่มของ Portrait แล้วนะครับซึ่งก็เห็นเลยว่าตัดขอบได้ดีมากนี่ดูอะไรผมสิ
โอ้
คุณมันไม่ได้มีเซ็นเซอร์ช่วยเยอะนะเอาถ้าก็จริงๆอ่ะไม่นับ ultra wide มันเหมือนมีเซ็นเซอร์ตัวเดียวเลยนะแต่ว่าทำออกมา1ตัวเอาอยู่นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องมาดูกันก็คือเรื่องของวิดีโอครับ 4K 30 น่าจะเป็นครั้งแรกใน
ตัว Lite แล้วกัน
ตัว Lite เลยแล้วกัน
ตัว Lite ที่จะให้ตัว 4K มา
ใช่ครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำออกมาได้น่าสนใจแต่เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันก่อนว่าออกมาประมาณไหนแบบลองในห้อง
ครับผม โอเคครับและนี่คือการทดลองถ่ายวิดีโอ 4K 30 จากตัว vivo V60 Lite นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในสถานะที่เป็นไฟสตูดิโอเนาะแต่ว่าเรายืนห่างแสงนิดนึงแสงจะมีความมืดพอประมาณแต่ไม่ได้เยอะนะครับลองดูกันครับ
อีกระยะหนึ่งนะครับอันนี้เป็น 2x เข้าไปนะครับ
พอเขาเป็น 2x เข้ามาเราจะลองดูว่าเราถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ประสิทธิภาพเดิมหรือเปล่า bitrate เนี่ยจะได้เท่ากับตอนถ่ายที่เป็นวิดีโอ 1x หรือเปล่าครับเดี๋ยวรอดูเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราว่ากันด้วยเลนส์หลักก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกล้องหน้ากับวิดีโอของตัว Ultra Wide นะครับ
โอเคครับและนี่คือการทดลองถ่ายวิดีโอ 4K 30 จากตัว vivo V60 Lite นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในสถานะที่เป็นไฟสตูดิโอเนาะแต่ว่าเรายืนห่างแสงนิดนึงแสงจะมีความมืดพอประมาณแต่ไม่ได้เยอะนะครับลองดูกันครับ
อีกระยะหนึ่งนะครับอันนี้เป็น 2x เข้าไปนะครับ
พอเขาเป็น 2x เข้ามาเราจะลองดูว่าเราถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ประสิทธิภาพเดิมหรือเปล่า bitrate เนี่ยจะได้เท่ากับ
โอเค
จากที่ลองดูเนาะถ้าเป็น 1x เนี่ยก็คือได้เป็น 4K จริงๆแต่ว่าสีสันเนี่ยมันก็จะมีความแบบผิวจะมีความเป็นแบบ
ใช่
real คนขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้พอลอง crop เป็น 2x เข้าไปรู้สึกว่ามันเป็นการ crop ภาพ
มันก็คือ crop เข้าไปจริงๆครับก็คือตัวของภาพเนี่ยรายละเอียดดูลดลงแล้วก็
ใช่ อ่า
ดูมี noise เพิ่มขึ้นแต่ว่าในระยะ
ถูกต้อง
1x เนี่ยผมว่าทำได้ดีนะ
ใช่
ภาพให้ความคมชัดแล้วก็ bitrate เนี่ยเรียกว่าสมราคาเอาจริงๆอ่ะใกล้เคียงกับ V60 เลย
อ่า
เฮ้ยผมว่า 4K รอบนี้ไม่แย่ครับไม่ได้ให้มาแล้วแบบแค่ตัวเลขนะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่อยู่เนี่ยแสงไม่ได้เยอะมากยังทำออกมาได้โอเคระดับหนึ่งเลยก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเป็นแสงภายนอกเลยหรือเป็นกลางคืนที่มืดกว่านี้จะออกมาประมาณไหนนะครับกล้องหน้ามิได้กว้างมากขนาดนั้น
อืม อืม ครับผม ไม่ได้ฟัง
นะครับ โอเคเดี๋ยวขอลองเปิดตัวพวกโทนฟิล์มหน่อย
ลองดูหน่อย
โอเค vivo จะมีความแบบต้องรอนิดนึงประมวลผล
อืม
กล้องหน้าผมว่ามีความ แอบพยายามในการจับโฟกัสหน้าเรานิดนึงพอเราถ่ายในมุมที่แสงไม่ได้เยอะมากเนี่ยมันส่งผลให้หน้าเราอาจจะสั่นได้นิดหน่อยด้วยความที่ทั้งไม่มี
ครับผม
auto focus แล้วก็คิดว่าเซนเซอร์เนี่ยน่าจะไม่ได้ใหญ่มากด้วยนะครับแต่ว่าเขาพยายามดึงหน้าเราให้สว่างมากคือถ้าเอาความสว่างกับความแบบสีสดสีสวยสีผิวเนี่ยดีเลย
สว่าง เรียกว่าดึงสว่างได้เห็นชัดจริงๆ
ใช่อาจจะเสียนิดเดียวตรงที่มันไม่ได้เป็น auto focus แต่ว่าผมมองว่าการไม่เป็น auto focus อะมันทำให้ระยะเวลาที่เราถ่ายเราไม่ต้องห่วงว่ามันจะโฟกัสหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราถือระยะที่เป็นระยะที่ถูกต้องของมันยังไงมันก็ชัดอยู่แล้ว
นะ ชัดแน่นอนไหนลองดูวิดีโอ
นะครับ
4K กล้องหน้า
โอ้โหอันนี้คือกล้องหน้านะครับวิดีโอกล้องหน้าแบบ 4K 30
โอ้ในพรีวิวนี้เรียกว่าสีโอเคนะเนี่ยครับ
เฮ้ยใช้ได้นะโอเค
นี่คือกล้องหน้านะครับวิดีโอกล้องหน้าแบบ 4K 30
โอ้โหแต่ไมค์แบบ อ๋อเปิดเสียง400ไว้
ในพรีวิวนี้เรียกว่าสีโอเคนะก็อย่างที่เห็นเนาะ
ใช้ได้นะ
คือความคมชัดเนี่ยมันรอดอยู่แล้วแหละด้วยความที่มันเป็นวิดีโอ 4K เนี่ยแต่ว่าด้วยความที่มันถ่ายได้30ก็อาจจะตามสไตล์นะแล้วแต่คนชอบ
ใช่ใช่ใช่ มันก็จะมีความแบบว่าจึ๊กๆนิดนึงอาจจะไม่ได้ smooth ตาแบบตัว 4K 60
ตัวสีสันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอยู่ในโทนที่กำลังดีแล้วกัน
ใช่ใช่ก็ถือว่ากำลังดีนะพอใช้งานถ้าจะเอาไปทำคอนเทนต์นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการโฟกัสถ่ายได้เลยเต็มที่เป็น
ครับผม
4K 30 แล้วก็ถ้าอยู่ในที่ที่แสงดีหน่อยกลางวันกลางแจ้งอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่ากล้องหน้าตัวนี้น่าจะพอไหวสบายน่าจะพอได้อยู่
อืม ถ่ายสวยได้แน่ๆไม่มีปัญหา
กล้องหนึ่งที่เราว่าก็คือกล้อง Ultra Wide ที่เราจะต้องปรับไปเป็น Full HD ก่อนนะครับและคิดว่าน่าต้อง Full HD 30 เลยแหละ
ไม่สามารถถ่าย Full HD 60 ได้นะครับ
นะครับถ้าเป็น Full HD 60 เนี่ยยังไงก็ยังต้องใช้เลนส์หลักอยู่นะครับ
ก็ยังดีเป็นเลนส์หลัก
ยังไม่ให้นะยังไม่ให้ เอ้ยแต่ถ้ามันอยู่ในที่ที่โดนแสง
รอด
มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ด้วยความเป็น Ultra Wide 8 ล้านเนาะ
ใช่ด้วยความ8 ล้านนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ
ความกว้างเป็นไงบ้างพอถ่ายวิดีโอแล้ว
กว้าง กว้างกว้างเลย แต่ถ้ามันอยู่ในที่ที่โดนแสง
วิดีโอกว้างเนาะ
กว้างมาก
ในระยะที่ใกล้ขนาดนี้ถือว่าเป็น
ใช่ ถ่ายกันอยู่แค่ระยะนี้ครับกว้างมากเห็นข้างหลังเยอะมากเลยแล้วก็ ประมาณนี้แหละ ตรงที่มันสว่างจริงๆเช่นหน้าคนน่ะมันก็สว่างได้เต็มที่ครับดึงขึ้นมาได้กำลังดีแล้วก็ไม่ได้เป็น noise หรือว่าเป็นวุ้นขนาดนั้นแต่ว่าด้านหลังที่เริ่มมืดเนี่ยโอเคเริ่มมี
ครับผม
noise ขึ้นให้เห็น
เริ่มมีน้อยขึ้น
แต่แบบไม่ได้เยอะหรือไม่ได้กวนสายตาขนาดนั้นน่ะ
ด้วยความเป็นเลนส์8 ล้านเนาะมันก็จะทำได้คุณภาพประมาณนี้แหละแต่ว่าคุณภาพที่ได้อะมันดันดี
ใช่
ดีกับ
เป็น8 ล้านก็จริงแต่เป็น8 ล้านที่ดี
ใช่เป็น
พอจะใช้งานได้ถ้าเป็นกลางวันหรือว่าเป็นที่แสงเยอะๆนะครับ
ใช่เป็น8ล้านสมราคา
ส่วนโหมดเพิ่มเติมครับด้วยความเป็นสไตล์ V ตัว Lite ตัวเริ่มต้นเนอะมันก็จะไม่ได้มีลูกเล่นให้เยอะขนาดนั้นครับ
ครับ ก็ให้มาพอประมาณไม่เยอะแยะ
อย่างตัวโหมด Pro ก็จะเป็น Pro แบบภาพนิ่งจะมีโปรวิดีโอให้ซึ่งอันนี้ไม่แปลกนะครับจริงๆ V60 ก็ไม่ได้มีโปรวิดีโอให้นะ
ครับผม
ก็จะตั้งค่าได้ประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งถือว่าตาม rate ราคาของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากแล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากครับสำหรับตัว vivo V60 Lite นะครับ
ใช่ครับถ้าพูดถึงสิ่งที่ได้เนาะตัวขนาดแบต
ใช่ 6,500 มิลลิแอม
6,000 นะ ชาร์จไวอีก90วัตต์ก็คือ 6,500 ที่แบตใหญ่เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวชาร์จช้าแน่ๆมันชาร์จไวมากๆ
ใช่ ใช่
ซึ่ง90วัตต์เนี่ยแทบจะเป็นชาร์จไวสุดของ vivo แล้วปะ
ใช่ครับตอนนี้ณตอนนี้ vivo ทุกตัวมาอยู่ที่90 วัตต์
แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือตัวชิปนะครับก็จะเป็นตัว Dimensity 6,360 Turbo นะก็คืออัปเกรดให้แรงขึ้นกว่าเดิมมากๆเพราะตัวเก่าใช้แค่ 6,300
ใช่ครับผม
แทบจะเป็นคนละ gen และก็คนละซีรีส์กันเลยเนาะก็คือ CPU แรงขึ้น 60% GPU แรงขึ้น 105% คือแรงขึ้นเป็นเท่าตัว
ใช่ ขนาดหน้าจอกับสเปคหน้าจอเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกับตัว
อืม
V60 โดยที่เป็นรูปแบบของจอแบนครับแล้วก็ตัวจอเนี่ยก็ได้รับเป็น
ครับผม
Diamond Shield Glass แบบเดียวกับที่ตัวรุ่นพี่เขาได้คือมีความแข็งแรงตัวเครื่องเองก็ได้รับการ
อ่า อ่า
certify จาก SGS Golden แบบ 5 ดาวเลยซึ่งก็มีความแข็งแรงและวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นวัสดุระดับกองทัพแต่ว่าตัวกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้โหดมากก็จะเป็นประมาณ
อ่า อ่า
IP65
ละอองฝนอะไรแบบนี้พอไหว
โดนน้ำกระเซ็นนู่นนั่นนี่พอได้แล้วก็มีตัวลำโพงที่สามารถเปิดเสียงเพื่อให้น้ำออกได้
อืม อืม
ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันมากๆกับทุกอย่างที่ให้มานะครับ
ใช่ เป็นตัวที่คุ้มมาก
แล้วก็เป็นตัวที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแต่อาจจะเน้นไปทางกล้องโดยเฉพาะกล้องหลักนิดนึง
ๆครับผม
มากเป็นพิเศษครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมว่าน่าสนใจสีให้เลือกก็จะเป็น
อืม
plain รอบนี้สีเลือกง่ายหน่อยมีความมินิมอลนะครับสีไหนก็น่าสนใจ
ครับผม
พูดถึงเรื่องสีเดี๋ยวขอเปิดอีกเครื่องหนึ่งแล้วกันนะครับให้เห็นความต่างของสีอันนี้คืออีกหนึ่งสี
ก็คือ
ที่มีนะครับก็คือตัวสีฟ้าหรือว่า Titanium Blue นะครับ
ใช่
ตัวสีฟ้าผมว่าผู้ชายก็ใช้ได้
อืมตัว
ชมพูก็ไม่ได้แรงเกิน
อืม
ถ้าถือก็ถือได้นะผมว่าไม่ได้ดูแบบผู้หญิงขนาดนั้นแล้วก็ตัวขอบก็จะเป็นสีล้อไปกับตัวเครื่องเลยนะครับก็ตัวสีฟ้าเนี่ยจริงๆเขาบอกว่ามันแอบบางกว่าสีวูด้วยนิดนึงแต่ว่ามันแค่แบบ
นิดหนึ่ง
0.1 อ่ะมันก็ดูไม่ออกหรอกนะครับแล้วก็
อ่า
feeling การจับการถือน้ำหนักเนี่ยเหมือนกันเลยใกล้เคียงกัน
เหมือนกันนะครับ
ใช่
มีฟิล์มติดมาให้จากโรงงานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติของ vivo แล้วก็การรับประกันก็น่าจะโหดตามสไตล์ vivo แต่เดี๋ยวเรารอรายละเอียดตอนที่เป็นรีวิวเต็มดีกว่าว่ารับประกันออกมาเป็นรูปแบบไหนสำหรับรุ่นนี้
อืม ครับผมจบกันไปแล้วครับกับการแกะกล่องตัว vivo V60 Lite 5G เนาะก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากนิดนึงกันว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากดูตะกร้าของเราหน่อยถ้ามีสินค้าแปะอยู่เนี่ยกดซื้อให้หน่อยเป็นกำลังใจเล็กๆให้เรานะครับ
ด้านข้างด้วย เมื่อกี้เหมือนนี่คำว่าสินค้า
สินค้าสินค้าสินค้า
สินค้านะครับด้านข้างถ้ามันมีอยู่ไม่ต้องคลิปนี้ก็ได้คลิปไหนก็ได้นะครับที่มันมีสินค้าแปะอยู่ด้านข้างคุณสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับรวมถึงสินค้าต่างๆของผู้สนับสนุนเราเช่นสินค้าของ
อ่า ครับผม อ่าใช่
vivo
อ่า
สามารถซื้อได้แนะนำไปซื้อหน้าร้านนะครับเพราะว่าของแถมหน้าร้าน vivo ไม่เคยธรรมดานะครับโอเคครับ
แน่นอนครับ
เย้